โอ้ยสงสารคนอื่นเขาแค่นี้ก็พอแล้ว สงสารไผ หนึ่งเอาก็ได้แมนแมนเอ้ยเอ้ยบอกสูตรแน่คุณสุคุณสุภัตตาขายอะไรครับจากพ่อสมชายเนาะ สวัสดีทุกบ้านค่ะจากพี่ราณีเนาะ เอ้ยเอ้ยบอกสูตรจะเข้าแน่เอ้ย อย่าว่ากับหัวขวัญ แล้วเอามาฉีกเป็นเส้นเอาไปตากแดดตอนแรกเผาแม่นบ่เอ้ย ผีฝรั่ง คือสิโตใหญ่เนาะมาดาม คิดว่าโตใหญ่อยู่เด้แสบุตรเพราะว่ามันนั่นเสียงยางลากเตเลดเตเลดไอกับไอขุ่งขุ่งแห้งกว่าเฮาแหม่ คิดว่าเด้อันนี้บ่ลืมเลยสัมผัสปีกายนี่เด้ปีกายนี่ยาเฒ่าเราตาย บัดนี้เพิ่นบ้านหลังนั้นปิดไว้เพราะว่าเราไปบ้านพังคนชราแล้วแล้วหลังบ้านเราน่ะเอิ้นเป็นเป็นปราสาทเก่า สวนหลังบ้านน่ะทุกข่อยไปเคลียร์เหลนพาลูกพาเต่าไปเคลียร์เหลนมีแต่กระดูกหัวกะโหลกขึ้นมาแม่พี่น้องนั่นล่ะก็เลยว่า ก็เลยว่าโตใหญ่บ่เสียงก็เสียงขุ่งขุ่งโตใหญ่แท้แน่นอนบ่คือฝรั่งบ่คือบ้านเฮา ขอบคุณค่ะเวลานี้ถ้าตรงไหนมีผีคน หัวจะลุกคิงลุกเฮารู้สึกเด้ <laughs> มังเชื่อ <laughs> วังชื่อวังชื่อเด็กน้อยแลน้ำกวนข่อยซะวะ ฮะ <laughs> Oh, de bâton, t'as pris de bâton que que tu es belle. Hein? Des paniers? Tu te cacates, ils sont là. <laughs> Ils sont là, ils me suivent. <laughs> เด็กน้อยเด็กน้อยน้ำเกิดมังชื่อ ils
Bonjour.
ils me suivent.
Bah non.
<laughs>
Je dis reviens, il, il vont vite.
Je vais te gronder.
Ouais, voilà, ils m'entendent.
Ah ouais, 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 ouais.
Je vais te gronder, ça se fait pas.
Ouais. Mm. Hein.
Tu cours là où on est.
Ça, ça se fait. Elle a raison, Paula.
Ouais.
Tata, elle a dit reviens, tu reviens.
Imagine si c'était un, un monsieur qui, qui vous amène
Ouais, c'est c'est vrai.
n'importe où.
Ouais,
Ça, c'est non. Tata, elle a
Il faut
ouais, il faut expliquer.
dit tu reviens, tu reviens.
rester avec nous.
En plus, il y a le loup pas, pas loin.
Mm. Ouais,
Il y a le loup qui mange les enfants.
Lilou,
voilà.
S'ils sont pas avec leur tata.
est-ce que tu m'as demandé l'autorisation?
Ouais, et, et me suit et ils m'ont montré le bâton.
Oui, non, non, mais on les, on les voit de loin, mais on les laisse jouer parce qu'ils ont besoin de dépenser.
Ouais,
Et on surveille ce qu'ils peuvent faire.
ouais, ouais. Et après,
On surveille.
ouais, et après il m'a parlé, il montrait le bâton.
Ouais, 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 non, non, on, a, on courait parce qu'on était là-bas, on faisait la fête de la musique pour les petits.
<laughs> Ouais, je l'ai vu. Ouais,
Il y en a qui s'intéressent aux instruments, il y en a, non.
ouais. <laughs>
Non, ils veulent courir et jouer.
Voilà, jouez tous les deux.
Et euh, bon, merci, bonne journée.
<laughs> Bonne journée.
เด็กน้อยแล่นนำก้นเสือ เด็กน้อยแล่นนำก้นมานี่อั่นเขาเลี้ยงเด็กน้อย มันแล่นนำก้นข่อยมันนี่เขาฮ้องเอิ้นกากกากสูไปใส่เออแล่นนำก้นลูกเขาเนาะเขาเลี้ยงเด็กน้อยเบิ่งถือหน่อไม้มาเด็กน้อยก็แล่นนำก้นมันนี่ก็เลยว่า เขาก็เลยบอกอธิบาย อันนี้เป็นมาดามซื่อๆเด้นี่พะนะถ้าเป็นผู้ชายเขาอุ้มสูไปสิเฮ็ดจั่งใดพะนะ แล่นนำก้นทั้งสองคนแหม ใช่ละอาเกษตรอาเกษตรมาติ เขาพูดหยังพี่เสือ มาดามเฒ่าแล้วเลยบ่อยากให้เห็นหน้าแม่น ไม่ต้องเผาปอกเปลือกแล้วเอาไปนึ่ง แล้วเอามาฉีกออกไป เอ้าเตะเอ้ย เอ้ยเมื่อคืนข่อยเป่าเผาบดขึ้น สวัสดีค่ะขายกะเพราอย่างเดียว หมูกระเทียมมีข้าวผัดมีหมูคั่วพริกเกลือแล้วแต่ลูกค้าสั่งจากยายออด เพราะมาดามกลมขอดูหน้าเจ้าแหน่ <laughs> โอ้ย งามบ่งามเด็กน้อยก็แลนนำพอสมชายเอ้ยเบิ่งน่ะเขาแลนมาเด็กน้อยเขาเลี้ยง เขาแลนนำก้นเลย เด็กน้อยสองคนแลนนำก้น อ่า ถ้าตรงไหนมีผีจะขนหัวลุกเนาะฮอดหม้องนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวอ่านย้อน โอเค เสือกับหัวหล่อมาเอ่อยายวาดก็ให้หัวใจกอดๆไม่ต้องเผา โอ้ยเอื้อยข่อยเผาเบิดคืนข่อยฮู้จังซี่ข่อยเอาสูตรเจ้าแล้ว ปอกเปลือกแล้วเอาไปหนึ่งโอ้เอาไปหนึ่งโอเค โอเค โอเค เอามาฉีกเอาไปตากแดด โอเค มาดามเฒ่าแล้วเลยบ่อยากให้เห็นหน้า พอสมชาย พอสมชาย เบิ่งหมวกกะลูก <laughs> เบิ่งหมวกกะลูกเบิ่งหมวกไปซะก่อนเด้อมื้อนี้พอสมชายอ้ายเกษตรว่าเขาเว้าหยังกันแม่นบ่อ้าย